สวัสดีครับ กลับมากับการรีวิวอีกครั้งนะครับ กับรอบนี้เป็น Evangelion Unit 01 DX Transport Platform Set ก็คือมันก็จะเป็นของ Real Gate นี่แหละ เป็น EVA 01 แล้วก็มีไอ้พวกอุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างแถมมาให้ อันนี้ก็จะเป็นแบบฐานทรงตัวของ EVA 01 เทปเซตนี้ก็ได้มา จากการที่แบบว่า ดู อีวาภาคสุดท้ายนะครับ ภาค 3.0 บวก 1.0 เนาะ ที่น่าจะเพิ่งเข้า อะไรนะ สักแพลตฟอร์มหนึ่งอะที่แบบเขาให้ปล่อยดูสักช่วงหนึ่งแล้ว Amazon น่าจะ Amazon เราก็น่าจะได้ดูกันไปแล้วที่เรียบร้อยนะครับ กับภาคจบของ Evangelion ในส่วนของ RG นี้นะ ในกล่องรอบๆก็ จะมีบวกรายละเอียดข้อต่ออะไรอย่างนี้ แล้วก็มีแบบ มีปลั๊กใส่ได้ด้วยเนาะ ข้อต่ออะไรต่างๆ แล้วมี AT Field ให้ด้วย ตัวแผงก็จะเป็นแบบหลากสี น่าจะแบบค่อนข้างสำเร็จเลย เพราะมันเป็น RG อยู่แล้วแหละเนาะ ดูรอบๆกล่องก็สวยงามครับ ยังอยู่ในซองยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมีเป็นพวก Speed Build คิดว่าน่าจะมีทำได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวต่อจากคลิปต่อๆไป รายละเอียดสวยงามน่าต่อน่าเก็บมากๆเลย ใครที่เป็นแฟนตัวยงของ Evangelion ก็ควรที่จะมีเก็บเอาไว้บ้างนะครับ ของสำหรับ RG เซตนี้เนาะ กล่องดูรอบๆกันหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า นี่ข้างในก็จะมี อันนี้น่าจะเป็น decal หรือสติกเกอร์ มีทั้ง decal ทั้งสติกเกอร์เลยแหละ โอเค แล้วก็มีแผง ค่อนข้างเยอะ นะครับขอวางกรอบดีๆก่อน มีชิ้นส่วนแผงประกอบแยกสีชัดเจน อันนี้น่าจะเป็นตรงในส่วนของฐานละ แผง แล้วก็เป็นคู่มือประกอบ ข้างล่างมี AT Field ให้ นะครับ ก็จะมีคู่มือบอก ตัวนี้เป็นส่วนในการติดดีคอ ติดสติกเกอร์ ติดอะไรก็ว่ากันไป AT Field AT Field เนี่ยลักษณะเป็น แผ่น เขาเรียกอะไร น่าจะพลาสติกแหละ แต่มันก็ค่อนข้างงอได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ มีไอ้ เกรดสะท้อนอะไรเงี้ย เป็นวิบวับ สีรุ้งค่อนข้างสวยเลยนะ ข้างในมือคู่มือก็จะมีบอกวิธีการประกอบที่ชัดเจนอะไรเงี้ยเนาะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันใน speed build ต่อถัดไปได้เลยนะครับ
残酷な天使のように少年よ神話になれ。青い風が今胸のドアを叩いても私だけをただ見つめて微笑んでるあなた。そっと触れるもの求めることに夢中で運命さえまだ知らない痛いけない瞳だけどいつか気づくでしょう、その背中には遥か未来目指すための羽があること。残酷な天使の手で窓辺からやがて飛び立つほとばしる熱いパトスで思い出を裏切るならこの空を抱いて輝く少年よ神話になれ。
เอาละครับ ตอนนี้ก็ต่อเสร็จหมดเรียบร้อยทุก part แล้วนะครับ กับ EVA 01 ตัวนี้นะครับ detail อันนี้คือต่อดิบแบบที่ยังไม่ได้ ติด detail ไอ้พวก decal น้ำหรืออะไรเลยนะครับ แม้แต่ตัวฐานตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมี decal น้ำมาให้ติดอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวค่อยไปติดอีกทีนึง แล้ว part มือจะมีตัวแหวก AT Fill อีกทีนึง มี part มือก็พอใช้ได้อยู่นะครับ 3-4 คู่ปะ ก็เยอะอยู่นะ มือกำมือคาราเต้แล้วก็มือแบปกติอะไรอย่างนี้นะครับ ข้างซ้ายข้างขวาแยกกัน part ถือปืน ก็มันจะมีเป็นปืนคู่แบบไอ้แบบมือคู่อะไรเงี้ยให้เราเลือกว่าจะให้ถือข้างซ้ายหรือข้างขวาอย่างเงี้ยเนาะ มีมีดแบบพับกับมีดแบบตรงอะไรเงี้ย มันจะแยกมาเป็นชิ้นๆเอา อันเนี้ยจะเอาไว้ต่อเวลาแบบเราถอดจากไอ้ตรงเนี้ย แล้วก็เป็น part เนี้ยใส่เข้าไปอะไรเงี้ย มันก็ได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็น part มือจับมีด ในส่วนของข้อต่อ EVA 01 ตัวนี้ บอกเลยว่าดูเผินๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงาม มากๆ ตรง คือเราสามารถบิดไอ้ตรงส่วนตัวเนี่ยได้ค่อนข้างอิสระระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวปากตัวอะไรนี้ขยับได้หมดอาปาก part สีแบ่งชัดเจน แล้วค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆ ในข้อต่ออะไรพวกนี้ก็ขยับได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นยางเหมือนของ HG รุ่นก่อนนะ จะเป็นพลาสติกทั้งตัวเลย ตัวสีกระดูก part แยกกระดูก สันหลังข้างหลังเนี่ยแบ่งสีชัดเจน ตัวใส่ Entry Plug แล้วพลังงาน Energy อะไรเงี้ย ตรงเนี้ย Entry Plug เนี่ย มัน กล้องไม่โฟกัส โอ้ย เอาเป็นว่าเนี่ยข้างหลังเนี่ย จริงๆเรามีแบบช่องเอาไว้สำหรับใส่ Entry Plug ด้วยนะครับ เราต้อง กดหัวอีวาลง แล้วก็ มือเดียวผมไม่ค่อยถนัดในการเปิดเท่าไหร่ <laughs> ดันตรงนี้ขึ้น แล้วก็เปิดอันนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย มันก็จะมี part ที่เป็น Entry Plug อยู่ข้างในขาวๆ เราจะตกแต่งได้โดยการแบบว่าติด decal น้ำที่เขาแถมมาให้อะไรเงี้ยอีกทีได้นะครับ ก็เล่นได้ค่อนข้างที่จะแบบ หลากหลาย หลายท่า pose แล้วก็ค่อนข้างที่จะอิสระมากๆ ในส่วนขาเนี่ยเราพับขึ้นไปจนมันไอ้นี่ได้เลยนะครับ แบบว่า จนชิดอะไรอย่างงี้ได้เลย ข้อต่อจะไม่ค่อยติดขัดอะไรมากอะไรเงี้ย ก็สวยงาม สำหรับแฟนๆอีวาก็ควรที่จะมีเก็บเอาไว้สักตัวจริงๆนะครับ อันนี้ part ฐานเนี่ย ข้างล่าง detail เนี่ย สวยงามอยู่นะครับ ทีนี้ไม่แน่ใจว่าเวลาติด decal จะสวยแค่ไหน ตัวสายเนี่ย มันจะมีตัวเอาไว้สำหรับ ยึดเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ไอ้ปลั๊กข้างหลังตรงเนี้ย เราเสียบตรงรูสีแดงตรงนี้ได้เลย นะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ตอนนี้ก็น่าจะยังมีวางจำหน่ายอยู่นะครับ ทั้งแบบธรรมดาและแบบ DX มันจะมีเป็นไอตัว limited ที่เป็นเรืองแสงสีเขียวด้วยนะครับ ทีนี้ ถ้าใครชอบก็ไปหาอุดหนุนกันได้ตามร้านขายกันพลาทั่วไปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม